สวัสดีครับ <coughs> พบกับแอดมินแทนนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ 13 กันยายนกับช่อง แทนเธอบันเทิงหวยเราไทยหรือว่าแทนรวมหวยซักซิสนะครับแทนซักซิสรวมหวย เมื่อวานเป็นไงเมื่อวานเด้งมากนะ3ตัวแตกเฉพาะกิจก็มานะครับ <coughs> VIP 309เนาะ0908 เด้ง ฮานอยปกตินะเข้าตัวเจาะนะครับ09เด้งมากช่วงนี้ก็ตามกันนะครับน้ำขึ้นก็ให้รีบตักเนาะเด่นวันนี้นะครับ มาไหม4นะครับ45ครับ มากับ7ครับ6 2 3เลขซ้ำกันหมดเลยยกเว้น8กับ9 4มา45นะครับ47 46 42 43 5มา57 56 52แล้วก็53หลักร้อยวันนี้วันพุธ3ใช่ไหมครับ หลักร้อยวันนี้วันพุธ8ครับ845นะครับ847 846 842 843อันนี้มัน57นะ857ครับ856 852แล้วก็853เน้นไปที่เนาะ4นะครับเน้น4ก็จะมี45 46 47นะครับ845เรียงมาเลย846แล้วก็847สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันอังคารที่13กันยายน <coughs> มินแทนขอให้โชคดีครับ3ตัวแตกตรงๆนะครับโชคดีครับผม